Hi วันนี้เราจะมาเล่นเกม Maze dot io เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราไม่ผ่าน วันนี้เราจะมาทำให้ผ่านถึงเส้นชัย หรืออาจจะไม่ถึงเส้นชัยก็ได้ เราไปดูกันเลย โอ้ลืมเปลี่ยนตัว จะขอเปลี่ยนตัวหน่อย เราจะเอาเป็นตัวนี้ ตัวทิ้งร่องรอยแล้วก็สายตากว้างไกล นี่ โอ้กุญแจ เย้ อ้าวกุญแจ โอเค ผ่านแล้ว ต่อมาด่านนี้ เจอกุญแจไหม ถ้าเจอกุญแจบอกหน่อยนะ นี่ โอ้อยู่ไหน นี่ไงกุญแจ โอ้ ตาย โอเค เปิดมาก็ได้กุญแจเลย โอ้ ตาย โอเค เราหากุญแจก่อน นี่ไงกุญแจ โอเค โอเค ข้างหน้าคือ ด่านหน้าแล้ว นี่ แล้วก็เดินเดินเดินไปเนียนๆอ่ะ โอ้กุญแจ อ่าเราติดอันดับแล้ว เห็นไหม เราติดอันดับหกเลเวลยี่สิบห้า นี่ จะตาย จะตาย โอ้ นี่เราจะผ่านแล้ว ฝีมือเราไม่เป็นรองใครแน่นอน อาจจะไม่ ฝีมือเรานี่ ไม่ใช่ฝีมีฝีที่มือนะ เย้ โอ้ no เลเวลยี่สิบหกแล้ว นี่ ทางตัน เราจำได้ว่าทางนี้ทางตัน เพราะเรามีตัวช่วย นี่ เราไปทางไหนดีเนี่ย นี้ โอเค ไม่ได้ เราไม่ได้ไปทางไหนบ้าง เราไม่ได้ไปทางนี้ ก็ทางตอนนี้ ตาย หากุญแจให้เจอก่อน นี่เราก็หา แล้วก็หากุญแจก่อน หากุญแจ เชื่อมเสียงหน่อยเร็วฮิว ไหนกุญแจนี่ นี่ โอ้ระวัง โอเค นี่ ทางนี้ดีกว่า ไม่ใช่ทางตัน โอเค ผ่านด่านแล้ว ฮะฝึกได้อันดับสองแล้วเย่ ตรงนั้นไง โอเค เราจะมาหากุญแจกันก่อน อยู่ไหนนะกุญแจ ทางตัน เฮ้ยให้คุณทันให้คุณตันมาทำทางตันเหรอเนี่ย โดนจะได้ แล้วก็เริ่มที่จุดเซฟ เอาแป๊บนึง เราเอา ไอตัวนี้ดีกว่า เอ้า เราไม่ได้เริ่มที่จุดเซฟนี่ โอเค ตัวนี้สามารถทำกุญแจได้ เพราะเราจะเอาไว้ใช้ด่านสุดท้าย เพราะด่านสุดท้ายเราเคยผ่านแล้วหายากมาก หลังจากที่เรามีคลิปที่แล้วที่เราสะได้ไป คลิปนี้ถ่ายทำหลังคลิปที่แล้วนะ ฟุกอันดับสามแล้ว ฟุกเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด โอเค เรามีแต่ตัวตัวเก่งๆทั้งนั้น ไม่ใช่อันนี้แน่นอน โอ้ นี้ โอ้ไม่ใช่ สวัสดีเอเชียตะวันออก เราเล่นเซิร์ฟเอเชียตะวันออก เพื่อนๆเล่นเซิร์ฟอะไรล่ะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เพราะเราจะแปะ ลิงก์ใต้ description ใต้ description ใต้ล่างคลิปนี้นะวันนี้บ๊ายบาย โอ้ ไปทางไหนดีเพื่อนๆรู้บอกหน่อย เร็วฮิว บอกสิเพื่อนๆรู้อ่ะ ทางไหนนี่ระวัง โอเค ทางไหนดี ตายแล้ว โอเค เราหากุญแจได้ยากมาก ตายอีกแล้ว เริ่มที่จุดเซฟใหม่ เย้เราจะผ่านด่านแล้วใครมาดูเราไม่ไกลต่อไป นี่เราจะผ่านด่านแล้วเรามีเครื่องมือคือกุญแจเราสามารถผ่านด่านได้เย้ จะไม่กากอีกต่อไปเพราะมีกุญแจ เพื่อนๆมาดูตอนที่เราไม่กาก แต่กุญแจทำไมมันโหลดช้าจัง เราชนะจะชนะแล้วนะนี่ กุญแจรอแล้วแล้วสิ เพราะเราจะชนะแล้ว ใครมาดู คลิปนี้ถ้าเราชนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ นี่ มารอลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่า นี่ เพื่อนๆเราไม่กากอีกต่อไปแล้วนะ ไม่กากรอบสองแล้วไม่กากเลย โอเค สำเร็จเรียบร้อย เย้ เราผ่านด่านแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะวันนี้บ๊ายบาย โอเค เคลียร์วงกตเสร็จสมบูรณ์แล้วฟุกเทพซ่าศูนย์เจ็ดเทพซ่าจริงๆอันดับหนึ่งแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราดีใจมากที่ได้เป็นอันดับหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราได้อันดับหนึ่งเย้ สี่สามสองหนึ่ง วู้เย้ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะวันนี้